Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันศุกร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ยามเช้านะครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับท่าน้ำวัดไซม้าเหนือนะครับ นะฮะ วันนี้วันพิเศษนะครับ Happy Birthday น้องสาวของผมแท้ๆด้วยนะครับน้องตวงนะครับมีความสุขนะครับน้องๆสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็อวยพรเพื่อนๆเช่นเคยนะครับขอส่งความรักความปรารถนาดีให้ผองเพื่อนผ่านทางคลิปนี้นะครับให้เพื่อนๆมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยปลอดภัยนะครับหากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับก็สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญนะครับแล้วเดี๋ยวมาร่วมรับพรพระยามเช้านะครับเพื่อสิริมงคลที่ดีนะครับวันนี้มีความสุขนะครับเราต้องมีความสุขกันทุกคนทุกท่านนะครับมาร่วมรับพรพระยามเช้ากันครับเชิญครับ
ยะถาวาริวะหาปุราปะริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเม วะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ครับ ทำงานครับ เราไปงาน
ตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติ ภะวันตุเต